บันนี้เป็นครั้งที่5 2ของวกับวันที่ส1ธันวาคมส5 6พารข้าพเจ้าสาธชกาพุทธศักรจขอัเบ่งวาจะสายใหญ่พิมลไถวแบบดูดามบชาธรรมบูชาต่งหาบูชาและชาบูชาเด็องค์พรอปติาเจ้าอลวงปู่สเมพเรหลวงปู่บุญเดลหลงปู่เสาตระหลักูาทบูชาเจ้าของวชาจินามณีขอเทพเจ้าหลาประจงมารมรในการสวดของฆมุเจ้านี้ขออนุภาคุณพระไดู้บาทามเทพเจ้าทั้งหลายโปรดชงบันาให้สิขอเจ้าสวัสดีให้คนแก่การสวให่มื่อต่อ วัสสโฌญุมญุมเทวราสมานจัจจวะติสุตาคชินตุเตวดาสะธัมมังมุรชะสุนันตุจะกัมมกะถังสักกิกามิรูปิเกสีนกวาดาเตจันทริกีรีมณีดีเปละเตจะกามิดลักขณีเกยาวะดุเกเตปุมมาจะยันตุเทวะจรฑะลามะจะมียักขะกนกะคาทีนะตะสังเกยันมุจิมังจะรูสุนันตุสัมมาสุนักกะรูยันตาธัมมะสุนักกะรูยันตาธัมมะสังวะรูยันตา บทสวดนามากาสิฏิคตานนมโมตุสะวัตถุระตุสมานวสสะนมโมตุสะวัตถุระตุสมานวสสะนามโมตุสะวัตถุระโทสมานวสสะบทสวดสัจจยาคตานัตทวิสันังอัญญภูตูมีสนังวรังเอตินะสัจจะวชินาสุติมีดุสจัปดานัทีิมีสนนังอัญญธรรมูมีสนังวรังเอตินะสัจจะวชินาสุติมีดุจจัปดานัทีิมีสนนังอัญญสังภูมิมีสนังวรังเอตินะสัจจะวชินาสุติมีดุสจัปดา บทสวดมหากรุ ah. am, ๊กโกนาโถติยติคามหากรุ๊กโกนาโถทายาสัพเวนังปุริโตอะปรามิสัพปโตสับริมุตตะมังเอตินัสัจวชินามาหตุจภพุทธวามหากรุ๊กโกนาโถสุขายาสัพเพวินังปุริโตอะปรามิสัพปปโตสับริมุตตะมังเอตินัสัจวชินามาหตุจภพุทธวามหากรุ๊กโกนาโถสุขายาสัพพะวินังุริโตวาปรามิสัพพะปโตสับริมุตตะมังเอตนะสัจวชินามาหตุจภพุทธวา ဘုရားသုံးမားအစမိတ်သို့အဲဝါမိတ်သို့တန်းအိတ်ကစံမြှောက်ဟောအပ်ကြေဇူးဟာတိကဘိဇ္မိမဟာဝနီမဟာဒါဘိကိုဇာဟိနစတိံပဉ္စမတိဟိဘုသတိစပိဝါရဟန္တိသိချနုကတောနေတေဝတသိ။တနိပရိဒါဟောတိဘောတံသစ္ဆနာဘိကိုဇံကတအဒကိုဇတုနာဆိုသာဘောဆိုင်ကဏ္ဍကိဝနအေတဟောဆေဟောဆေ ก็ว่าสักนี้สุวิหารที่กระเบื้องอยู่มะวันนี้มะตาวิครูสังเกตในสติบัญจมัตติยิวิสุจณีตะปิวะตะอะหังยิกะสิ่งจันตุกะดุริยะวะตะเยปุจินะสันนี้ปะริตังวันติปะต่างจะสังเกตวิครูสังเกตจายามุนามะยะปิยินะว่าเตนุปะจังกัมมยุวะสังวะดูว่าปะโทสังเกตวัชชะกะดาปะสุยามะติตะโหตะอะโหตะสยะตะปินัมมะพะละวะคุลิสอสังเมจามังวะสาลิยะปุจินะตังวา ان زميچه يا ايوا ميوا سودا وا سجو ديوي سوندا يدا پتو پلاتو باتولا همسو ارهوتا ريوتا وا تا وا تا انواري وا تا يكما دان سو ميكما تا کوي كانيو تا وا تو سنكي ما کتاه اپاسي ما چميو بو ناچمي تي وا خيا سما کتاه نا کتا ماچي ما سما سميا کتا يوا بلاچتا سنکتي ادهو براني وتا وا تو سنكي وا راواسي کتا رضو چداما انوچيتان انونو چكماکا سوک سالا تي وا نيتا کيتوا نيلا نيلا کيتي پچتا သရဘေ <mm ာဘလာဒီတော့တမတောသံဃေ ਮੰ ကထံစေတဝကီလံစေတဝကီလံဘန္တိတံအိန္ဒကီလောဓမ္မမိရာတိကျလံတိဆိုတာကလာဒီဘဝတာသုဒန္တသုလကတဒီအတဘောဘလာဒီတော့သံဃေ ਮੰ ကထံ ภาสิเยกาติปุราสนาทิกาเบอุปสัมปิยปัญญปุมฺภามโนสัจฉานิวกัญญปุลิปุลิสติติสตฺถกปปุหภิกขุมจฺเจสีเยปุจฺจนาวิกุเวทสจฺจโนกาธโรสุเดโวตสณิปฏิทานโหติลทาคตังทุจนากิโกจํกจฺจยปิเตเวหิสุวาทีธมตนังอาทุสมจํธาติสัมปิมตฺนานเอตวเทวตาจณิปจฺจาหิสงสัยยถาปีมาเอตาลายิอานิจฺจํวิโรเยวิโลกจนานามนิ เยปิเตทุเวอภิสัมภิยนาคะตะวทนังอะนุสมาจุปะทาติสัมปิกะตะนิเอตะวะณติโหตะตันนิปะริตานิสันติเสยยถาปิมะนายหังยะตะระหิอะติคืนคิวะกะจะนะมามานิกิตายะสัมเววะกะจะนะมานะนีเยหุเอวะเลวะกะจะนะมานัญจะสุนันทะสังคามะนะสิกะโลธะจิกะติเยวัมปะติติโพติปะคุวะตะวะสังเพราะว่าเอทะวะจะ စီလေ ider, ာကမ ందు စသမိရတာပေါ်မှာတရားစေသားကြတဲ့ခံလာဝိဒကသမဟိတာပုစုစီဟာဝစီနေလာလို့မှာစံပြဆုံးဘောဓမနသာသုဒဝိပဿနာမဝိလာပိညောပဇယ်ရေကရောဝနိကဝိဒေါထဝိသတဝမဒိသသာဇောကိဇနိယဒေဒီဝကယပိကံတတေယောကြောင့်တေချပါမှာကလူဆွေဝပုရိသသနံ เทศบาลดูด้วยยังนางมนุษย์นารักสมงเอกินันไดมาด้ของศาสองอาสาเป็นแสดงเอกิสันาลนางมนุษย์นารัสถูกอาเป็นนันไะมาด้ของดีศาลจะพผาเผาของด้นจะสะพานยิ่งใหว่าเราจจุมาจะดูวันะยิ่งสตาร์เซอกิสเนือกิเทวะก็อยากวิเคราะหตัวเชื่อชมโยวายกิเทวิสัมมิคิดได้เหียนรู้ว่าเจอตัวชาจะเอาใจบังคันคมาคิดว่าไอที่มันตัวชุดเมาตัววันนั้นว่าจะเสร็จหนึ่งคนทั้งมาพิพากมุกยังเสร็จหนึ่งว่านางชาจะภาษาเมียนต้าพิจารณาขันเดินโนดีมันต သာသာခီလာတိစကြညာခန္ဓာယောဂိမတ္တုတ္ထေမတ္တုစသီလုံးမထမ္နာခမိကမ္မုံပြေအောင်စီမေနောင်အိဂျေတေဆိုတ္တစံစာယခန္ဓာယောဂိဒီမတုရှိတိမတုဝနောတုစစီလုံးမောဒမနာပိကမ္မုံပြေစီမေနောင်ပြေသမ ిత ပစ္စတ္တစကြခန္ဓာယောဂိမတုတ္တိမတုဝနောတုစစီလုံးမောဒမနာပိကမ္မုံပြေစီမေနောင်ဂုံမီလောနာဆိုင်ကိုဝေပူလသနိဝေစနာပညုနစတံယခန္ဓာပိဝေသတိဂုံမီလောနာဆိုင်ကိုဆိုခါစညေနံဥဒီမကြေစံသာချတတတတောပစရာကြခန္ဓာဝနာအာဒီပတိမနာရှိစောဘုဒ္ဓပိ ဣဒီမတုချုတီမတုဝနာင္တို့ဆက်စီနုံမောထမနာလီကပုံမီကောနင္စံပြီးမနံ။ဟာကိနံကြတိစံလာကြဝီလို့တို့ပစာတိကောနင္အဒီပတိမဟာရာဇာရဲ့စိုးပုတတဲ့င္သာပြိုးနံ။ဣဒီမတုချုတီမတုဝနာင္တို့ဆက်စီနုံမောထမနာလီကမုံမီင္စံနုံနံ။ဗာချီမန္ကြတိစံလာကြဝီလို့ပခိုပစာကြတဲ့။၎င်းနင္အဒီပတိမဟာရာဇာရဲ့စိုးပုတပိတ္တစာဖောက်ဝဲနမနာမဟာလိဒီမတုချုတီမတုဝနာင္တို့ဆက်စီနုံမောထမနာလီကမုံမီင္စံနံ။ ဘုရားကြလားဇနစာဂရုတို့ပဇာတိကခဏာတိပတိဘာရဆိုင်ဆိုဘုဒ္ဓပိတသဘဝနမနာမပ္ပာ။ဒီနေရာမှာတို့ဒီလိုမတော်မနာဘိကံဘုရားဆွေနောင်း။ပရိမန္တတိဇနစာတာတန်ဘောပါစီမနဘုရားကောဘလု။တာတာပုတလန်င်းဆောင်ချတူဝတေနဇမန္တဇမန္တဇလူနေဆန္နရမနာသုဝါဒီကပိလဝရဝေ။ေရ္သမဇယဘိနုတ္တာသာကဘုရားရှင်ကစာသင်လင်း။မာယာဂူလင်တူလင်တူဘုရားကြည့်ထောဇာနာခောကာမဆေတောချကိနမဒူနိမဒူချပနာထောမန်ရော။ โอปปามโยัาเทวสุตจามัตตลิจิตาสีโนจขันาโพนโลลาชาโตนาสอาคุปันจัสิกเจวะจึมุโลสุเมตสาเอจจันเยจราชาโนกันดาสััดยุปิมโบไมาลพิัามุณังอาดคุชาภานาวัชานะคะเวสราชาจันะกามราสานาาคุบายาค่ะยาดิิยามุนาทัตตะรัตจะอาคูนะคะจะสีโนยลมโนมาหานโสุภาเมฆนัง เยนาคาราชิสาสวราติปิภัจจิกาปสิวิทัตตะภูวนาสติวรมัจจตราจุตราสุบรรณะอิติเตสนะมังตาภยันตถานะคราชนะมสิสุปนะโมังกะสพุทธะสนะหังวะะยันตนะคะสุปันสระปังสุุังจิตตาวชิรหต ิจาวาชินะหัตินาสมุทังสังสุวัสิตาพัทโวสงสิตีธิตโตยะสัจจินะลกังฉมสมาสุลาธนวิยวิปจิตตสุริจิตาหานรุมุจิะสัตันจะบริปนังสิวรจนามกจันนิวะบุญจังนาหัวะกุมจะมะโยปัตานินุิ่งงจิตวิาปจัตวัปเทวิจตโชยธามวโรณาวโรนาเทวสมุโจนยะสัจจะเมตตาวิกาิกาเทิะยะสิโนธิัตโตชิติมโตัววโตสัจจิโน ပြန်တို့ जातीवा चलीचा समाज जा जो रे माजनु सोला सई करा जनु बोलमुल के ता सोय सो بني सानी मा सो कोले के ता नकनई बगा किदा यो कुमलावा का वा सुना वा सो से तो जा कोवा ब तो सा से लेर थाथा का जा तपेन नो यी मा तो तिते मा तो वन तोसा जिनो मो तमना अवे का मु हियन जम ने ना ada bhusa bhodewa jalama kisin khaliwa alitaka jalochacha umma bhari bhuna waluna samama chajuta janichaka sulaya jula akuwa bhusa ni chinota siddhi tadarakaja sabena lo dimatu juti dimatu wanawan jotsati nomo ramana gamana <ian> samana <ian> sama namana manusa mang sada makita urusika thu urusika ada bhaya riwaya jilih jawatino barakha barakha bhodewa siddhi taditi radaka sewa แต่เป็นอันดออันนทีมอีจารย์่จิมาดูเนาะโดยเาสราจารย์มรามาพิฆมุนพิสันนิยนัง စုကာကမ္မာလုနအာဘိဒနာသစ္စာကိုတာကယာဘမုခာကိုရစ္စခနာသာမဏာပြာသမစ္စကတ္တယစီနုသနယံခဘိရုဒိသာဝိသတိတစေတေသဒါကဇာပိနရောမိဒီမတုတိမတုဝနံဒုစတိနံမောဓမနာဘိကမုပိယံဇမနံကိမိတတုဇိဒာယမကတကဇာယသေနသမိတကလမေစဒ္ဓောတေမစ္ဆာစွာယေမာရိနောအကူရပဏိမိတတာစေတေသဒါကဇာစပိနနံမနောဒီမတုတိမတုဝနံဒုစတိနံမေဓမ အတိပမုဂ္ဂနာဆိုနေနတ်တိသေးသေးဝနိကယာစပိနန္တဝနောနမောဇေနအာယတုညေတညေသတိထစေဘဝုတထာစေနကီလောဒနမဇေနစွာသာကေမဘဝနာခန္တနမစိတာစိတံသုဝမပါမတောချပုတ္တေဒီမတုသနသနကုမာလူတိဆိုချေချောဝဇေနောသာသမလုကနာမဝမာလိကီယဒီဥပပနောဇေနမသောဘစ္စမကယုသေဇုသာစေလေးဇခအလအားကိုဘတိကစမတိနောတိတံဇမချတောဟာလီတောပေါ်ယောလီတော विसा मकायो या सजे सोरा से इरा हो बच्चे का वचन होते जनम से तो आहार तो परि तो तेचा सभे बिकते से सेवा जमा में के मरा सिन्हा भी कासना हजमरिया एठा बनटा बनटा लगने बनो समंता परिवारे दमन हुआ वोते को देना इदिचन न होकर हापे चना हापे सही पनिना दमा हाचा सरा करवा लेना आगे सपोर्टना हो နာမယတောဇိဘုတာဟာသဘောကြဝတိကဘုရားကြောင့်စိသင်္ချာစာဖာမိညာကြောင့်ဘောပကိညာကြောင့်ဘုမတတုမတေတ္တာကြောင့်ကိစ္စဏိယတိမဟာရစိနာဘိစံထာကိယေလျှော်၏ကိုဈေးချာဖာမှာကုန်ထုတဝါပုဒ္ဓဆာဇနာဝိတာလိပကမုန်ိသမလုံးမမိချယုသပိယံခယောဝိညာတိတေစေနောမထံတစ္စာပို့ေဟိသဝကတိချဏိစုတတိ โคสุวจุลลาเฉยปะลกรนธรมมีพุทธเจ้าแลยาธรรมิกาติชาปะสิทธิปะสิทธิวานารายปะระมิสุราชิตพุทธมาเินจาจารุกะคามิลาคกาสมุทาปุสมุทาปุตุงคังกาจะสมาชยเปะสิทธิเวชุติชยเชยธรณีหายอยู่ไรจิวเทนิญาทีเฉยขชยาคุณละตุลันนิสันยุละสัจฉิณะมูลภราณชีชยเชยคัมภีรัสุภินาคีธานีคีปิสักุปะกะลีชยเชยธุนิมิตาลุกีเฉยเฉยสิงคี สูตารามุรยชชยวัุามุตาชยชจัมปาตินะคะรกาชยชยขจนะทูลงสุกัาผูชองเสียงปกติกาชยชยวัุนามุาตาชิตาชิตาสีนาลิบวสุนาีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธารนิตริสาชยชยธาลนิสติสาชยชยมงกราลัญาภคีชยชยวุณาเคชยชยลัก็เสจุลภูชตชา ชัยยชัยะพะเมธานะคะชัยยชัยะลักขะจิตตัสชัยชัยยปะทุวินสังฆะชัยยอะระหันตตาปัจเจกะพุทธะสวังชัยยชัยยะมหิสุโลหะโหโลหะลิงเถวาชัยยชัยยะพะเมสิละคุชัยยชัยยะนะโหลหะโหโลหะโกจันติมานวีอินโดจัพวินะเตโยจัพโลวาลุโนปิชะอากิวาโยจัพตะจุนหกวะตะตะนะตะโกหาทะระสัมมะจีวะจิตติภาอาสะทะโยเอสีโนสาวกะสภาชยะลามะวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปะโลจะชัยยะังเอเตนะชัยยะ တေချီနာချေယျသောတိဘွတ်ကျေအေချီနာကုထာတေချီနာဟောဒုဒေချာမင်္ဂလံချေယျပိဒါဆေဝဒေါယမသဘဘိမတောကချေယျဩဘုဇေယံမနိမတေပမောဂီတာရှိယတ္ထာသဗ္ဗမကနာမေစိနောချေယျပိဆက်စီမဒေါယမသဘဘိမောဒေချေယျဩဘုဇေယံမနိမတေပေါ်ဝိတချေယျ တထအိနာခနာမေရှင်ໂຊခြေယုတ်ပိစັດဇာတမတ်နသဗ္ဗဇမေလေဟောໂဘောစေယံဘုဒီမတေပရိတာခြေရတ္ထာတိဘာခနာမေရှင်ໂຊခြေယုတ်ပိစັດစီတိမတောယိမစပ်ပိမတောပဇေခြေယုတ်ໂဘောຊະຍာမဏိမန္တေဘောမုဒီတာခြေရတ္ထာစွာဘန္နာခနာမေရှင်ໂຊခြေယုတ်ပိစັດစီတိမတောယောမစံကေမောပဉ္စယိယုတ်ໂဘောရိယံဘုဒီမန္တေဘောမုဒိတာခြေရတ္ထာနာခခနာမေရှင်ໂຊ โยปิปุจฉิลิมาโตยามะไสวาปิมาโตปะจินโยอุปโพสะยัมโพนีมันติวาโมจิจะจิยะทะทาสะปะมะคะนะเมสิโนสัญญันโตปุริยามูเลจะกะยานันหิปุตะนุเอวันตะวังจิโยโหมิยะโสชะมังคะเลปะลัจจิตะปะลังเกสีเจปะทะวิปะคะเลปิเสกิสากะปุธานะคะปะโตโมทาทีจุนะคะจะสุมาคะโนสุปะปะปะทะสุยีนะสุโนคะโนสุโมโตจะสุเยทาปะมาเจติสุปะทะกินังกายะกัมมะวะจจะกัมมะวะดากินังปะระกินังมนุกะมันปะณีทิเตปะดะกินาปะดะกินานิกะตะวะละพันตะเตปะดะกินิ เตานะานชุกาุาพุทธศาสนาอโลกสุภิาหัสังสพิยติพิุนันตุโพนตเยทวาสมิทานีอธิกาิายาสาหัวสุภิาหตุสัจพัสสังขันตุสัพพานังลักขันตุชินาสัชนังยากาจิวัานาเตสังเบบุเรนมลามายุทธกะวสันตุวสังวสารากาโลกาจุปัฏวาเตสงนิวะเรนตเจสัพพทากายสุขังทิทสุขังอหันตุยถาละโสุธรมานิยามาสุตังเอวามีสุตังเอกังสงวะสวัติยังวิหารติเจตวันีอนาคปินกสะ จตระภูริพระวาพิภูริมันเจสิภะภิกขาโวติภะทัานเจติโกตีพิภูริพระทุกขโกสูงว่าอิธมวจะอุปาทาวะพิเภกตถาคตานังอนุปาทาวะตถาคตานังทิตาวัชธาตุวามดิฏฐานธรรมานิยมตถาสัพเพสังขลาในจติจตนะถาพระตัววิสัมบุชติวิสเมเจสิสมุจิตตวิวิสเมตวาจิกาติเทเสติปัญจเปติปัตตาเปติวิวาลติวิภัชติปานิกรโลติสัพเพสังขลาในจติอุปาทาวา유�ฟีตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานางทิตาวัชธา Sambutan lebih biasa าวิสัมภูชะโรภิสมีนาวาจิกาติเทเสติปัญญาเปตีปัตตาเปตีวิวาลติวิภัชณีโยตานีกัลลนติสัพเพสังกะลาทุกติอุปปาถาวรภิกขเวตถากตานังอนุปาทาวาถากตานังทิดถาวาสารุตัมมันติตานามัญญาัตตาสัพเพตมานัตตาติตังตถากรุปิสัมภูชจตีวิสมีเติยวิสมิเชลวาภิสมีนาวาจิกาติเทเสติปัญญาเปตีปัตตาเปตีวิวาลติวิภัชณีโยตานีกัลลนติสัพเพตมานัตตาติอิทามาวุจปภะวะอตมานาเติิตตตสปุน เมื่อสุดพระเจ้ารัตคัถาตีตังนานะวาค่ะมืยานปฏิจจังเขียนนะคะตังบุคคลไม่ควรตำกิจถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงรอสิ่งนี้มาไม่ถึงย่าทัติจัมเปในนานทางปัจจันจะอนาคตังสิ่งที้เป็นในเปรตได้ก็รับไปแล้วสิ่งที่เปานคนยังไม่มาปัจจุบันยันจโยธมังตะถาตะถาวิปัสสนิสังหิลังสังกุปันทางวิธานอุลัยเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่นั้นยังแถมแจ้งไม่ก้อนเงินคนเก่งกับคนนอกกุ่การเช่นนั้นไว้อเชวะกิจามาจปััันนนนนโกกญญงมมสุเเววว่่าาพิททีีต้้อใ ครจะรู้ความตายแมวนะวันพรุ่งนี้นาฮิโนสังคราตินามาเซนันามาจุนาเพราะการเปลี่ยนต่อมาจุลาซึ่งมีศักยมากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงาหระตรมันติตาตังเวพัฏทิกรลโตติสันตัวจิกาเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมเก่าแล้วผู้มีความเป็นอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขานท้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ในราตดเยวก็น่าชมโสดวธรรมะาสังเวคปัจเวคณะสัพเพสังคารานิจาสังขารคือเรื่องการจิตใจและรูปธรรมนามธรรมหมดสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังาราุุขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามารมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกททนยาพรเกิดขึ้นแล้วเก่เจ็บตายไปสัพเพมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งนี้เป็นสังขารไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ควถือว่าเราวาตัววาตของเราอทุ่วงชีวิตตั้งชีวิตของม่ยั่งยืนทุกวงมันนังความายเป็นของยังยืนอวสังมาญาิมาิตาพังอาจะพึงใจเป็นแทมารับไปริโยสานังมีชีวิตตั้้งงงงงทีีีี่รรออชิตตตาาามมมมเเเเเเเนนนนยยัขขปป็็ค วัตตาควนี้จะสังเวชยังกายวจีรังร่างกายไม่ตั้งอยู่นานอาเปตวิญญาณโอคันพัสดาวิญญาณฉุนโทเม่อเ่าทิ้งเสร็จแล้วอาชิตเสสติจากนอนทับไปวิ่งเส้นแผ่นดินกลิงคลังอีวาประดุดดังท่อนมาเละท่อนฟืนนี้และทางหาประโยชน์มีญ้อานิจจาวัตสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวยะธรรมิโนมีความเกิดว้นลามีความเจริมไปเป็นธรรมดาอุปาจิจาวานิรุชันตีกัรเกิดขึ้นแลวย่อมดับไปเตสัมุปะสะโมโฉขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างย สัพเพศสัตสตามาลันติจารสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะอยู่มรรามริสูตจามิริเชลีที่ตายแล้วแล้วกำลังจะตายจะถือว่าห่างมาริสายมีแล้วจะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทีมีเอธะจังสยโยความสงสารในความใจยิ่งย่อมไม่มีกแกเราเลยเปิดสวยเมตตาย,ยัางกินจิยังกินจิกุสลังกามาสัพพีปฏิหิกตางวอย่าง,งมูลโมทันตุโซน,นันตุกอนโตยเยจีวาสุมิธานิจิกาไดริกาโยกาสุ တိခာယုကသတ္ထဟောဒုဒုကာပမောစ္စံဒုမန္တပိတ္တဆိုဝိဒဟဟောဒုဒုကာပမောစ္စံဒုစာပေရာတိကာတပိတ္တဟောဒုဒုကာပမောစ္စံဒုစာပေရာတိကာစုကိတဟောဒုဒုကာပမောစ္စံဒုစာပေစာပေယခာစာပေပိတ္တစုကိတဟောဒုဒုကာပမောစ္စံဒုစာပေအချံဒီပ္ပာယဆိုဝိဒဟဟောဒုဒုကာပမောစ္စံဒုစာပေနခတ္တဆိုဝိဒဟဟောဒုဒုကာပမောစ္စံဒုစာပေဒီဝါဆိုဝိဒဟဟောဒုဒုကာပမောစ္စံဒုစာပေမတ်စာပေသမာတိနံသမိချံတဝေ โคสวบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตว์คันยมยัอิติปภะวานนโมโพธิสัตว์คันยมยัอิติปภะวานนโมโพธิสัตว์คันยมยัอิติปภะวาปฏิทานคาถายาธิวตาสันติวิหารวัสณีทุกเปยเดเลโพธิตาเลตหิงตาหิงตาธรรมะธาในน้ำพ้นปุชิตาโสถิงกโลธาวิหารละมันเทลีเทลาจำมะานาวะกาจำพิพูสรามิการนาวะทิเวสิกากรรมาจติสานิการรมาจิสราสัพพนาพุทธาสุกิลาวุตเตชะลาวุชาเยปิจันทะสำบวาทางเสือนชาดารววะ ธรรมาวัลังประจิตเตณสเปปุกัสสะกุลนทุสังขยังทัดจุจีรังจะดังธรรมโมธรรมัตตาลาจัปุกุลาสังโฆโหตุสะมาโคอัฏฐานยะชิตายะจะนมเหรักขันตุสัทธรมโมธรรมะสัพเพปิธรรมะเจเนโนปุตตินสัมปะปุณายะมะธรรมิรุเวนิเทปปัสนาโหตุสัพเพปิอานิโนพุทธัสสะเนฉามาทารังพุชัญตุกาลเทโวโภศนตุพุตธิภาวายะสตานังสมิทัง เมตุเมธานีมาตาปิตาจักอัตราชานิจังลักขันตุปพตักังเอวังธรรมมีะราชานุปรชังลักขันตุสะปทาเทวตาอุโยธนาคาถาทุกขปัจจานิทุกขาพยาปัจจานิพญาโสกปัจจานิโสกังหัวตุสะเปย์ปานิโนเอตวตาจะอัมหีสัมปตังบุญญาสัมปตังสะเปยีวานุโมทันตุสะปัสันติยาทานังเทตันตุสัตถายาสีลังรักขันตุสะปทาภาวนาพิตาหัวทุกขชนตุเทวตาคาตา สุมมงคลัคาถาโหตุสะพาสุมังคลังรักันตุสพเบเดวดาสะพานผานุภาเวนะสติหงตุเนี่ยกำลังโหตุสะพาสุมังคลังรักขันตุสพเบเดวดาสะพานธรรนุภาเวนะโติหงตุเนีักำลังโหตุสพสุมังคลังรักขันตุสพเบเดวดาสะพัดสังขานุภาเวนะสติหงตุเนี่ยกำลัง สัพเพหุทาประปัจจาปจิกานังจะยังพลังอาหารทานนันจตเเชนันละขมณีสัพสูสัพเพุทาปละปัจจารปจิกาังจะยังพลังอาหานตานันจติเชนะละขมณีสัพสูสัพเพุทาปละปัจจาปจิกาังจะยังพลังอาหันตานันจตเเชนะละขมณีสัพสูสัพเพุทาปละปัจจารปจิกาังจะยังพลังอาหานตานันจติเชนะละขมณีสัพสู ส binary, ัพเพพบทาระปตาปเจกนังจะยังพลังอาหารตานันจัติเชนาระขมิสสะุสัพเพพบทาระปตาปเบจกนังจะยังพลังอาหารตานันจัติเชนาระขมิสสะุสัพเพพบทาระปตาปเจกนังจะยังพลังอาหารตานันจัติเชนาระขมิสสะปสุสัพเพพบทาระปตาปเจกนังจะยังพลังอาหารตานังนจัดติเชนาละขมิสะปสุ โดยทำหน้าแห่งบุญกุศลให้กับเจ้าด้วยสดใสพระพุทธมณีเขาเจ้าขอนำเก้าวิถีวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสชริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคไขลายขอให้ทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสภาสิริมงคลข้าพเจ้าให้เคียวค้าดปลอดภัยจากทุกส่งโรคภัยในแรงทั้งปวงให้มีแรงและได้สุจริตแม้กลุ่เป็นสมาธิมันชอบทำ คำว่าไม่มีอดอยากยากจน่อจะได้มีแข่ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้ามีสมาธิติตตั้งมั่นในพระธรรมควาส่วนแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความยิงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทียบเทวดาทั้งหลายผู้ได้นุโมทนาสารการในบุุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลแบบพิตาย่อสถีทั้งฝ่ายใดใดฝ่ายลาวเรองหลวงมงคลทางฟวงที่สามสิบสองเวษจะสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยุทธานุภาพที่อนุภาพิูตานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลนี้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้